สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชีวิตในอเมริกาตอนหางานทำในสหรัฐอเมริกายากไหม สำหรับผู้ที่เพิ่งย้ายประเทศมาอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างแอนนะคะ แอนเพิ่งย้ายมาอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการด้วยวีซ่าคู่สมรสค่ะ วันนี้ก็เข้ากับ 2 เดือนเต็มแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันนัดสัมภาษณ์งานของแอนนะคะ เป็นการนัดสัมภาษณ์งานครั้งที่ 2 ค่ะ แอนจะมาเล่าให้เพื่อนฟังนะคะว่าการ apply หางานทำที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยยากไหม หลังจากที่เพื่อนๆเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อได้รับวีซ่าเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ให้รอก่อนค่ะ รอให้ได้รับกรีนการ์ดแล้วก็หมายเลข SSN number นะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปจัดการเรื่อง Real ID หรือว่า Driver License นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเก่งก็สามารถสอบ Driver License ได้เลยค่ะ แต่ว่าสำหรับคนไหนที่ยังไม่เก่งไม่กล้าหาญเหมือนแอนนะคะ แอนก็ขอ Real ID ก่อน ซึ่งระยะเวลาตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ใช้เวลาทั้งหมดที่แอนพูดถึงเนี่ยประมาณ 2 เดือนนะคะเพื่อนๆ Real ID แอนก็คงน่าจะได้ประมาณสัปดาห์หน้าค่ะ แต่ระหว่างนั้นแอนก็เริ่มที่จะสมัครงานค่ะ ส่งเรซูเม่ไปที่ต่างๆ ไปตั้งแต่เริ่มต้นที่แอนเข้ามาเดือน 1 เดือนเต็มค่ะ แอนเริ่มหางานแล้ว แต่ก็สมัครไปเรื่อยๆค่ะ ดูที่ว่าใครเขาจะเรียกเราสัมภาษณ์ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆค่ะเพื่อนๆ ให้เราได้เรียนรู้ได้รับประสบการณ์จริงๆค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเข้าไปสมัครส่งเรซูเม่ในไปที่บริษัทต่างๆนะคะ แอนขอแนะนำเป็นของ Indeed นะคะ Indeed เขาจะโอเคค่ะ จะส่งข้อมูลให้เราทราบนะคะว่ามีบริษัทไหนบริษัทต่างๆ ที่อยู่ในย่าน area ที่เราอยู่เนี่ยกำลังต้องการพนักงาน ซึ่งสามารถทำให้เราง่ายขึ้นค่ะ ที่เราจะส่งเรซูเม่ไปโดยตรงที่บริษัทนั้นๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไปสมัครพวกบริษัทเหมือนถึงแบบ Job Hunter พวกอย่างเงี้ยค่ะ หลายๆบริษัทเขาก็จะส่งเอกสารให้เพื่อนๆเยอะมาก เพื่อนๆก็จะปวดหัวนะคะ อย่างแอนก็เจอโทรปลุกแต่เช้าจะมีทั้ง scam มีทั้งสารพัด ถึงจะแนะนำบริษัทดีๆให้เพื่อนๆเลือกอะค่ะ เพื่อนถามใจตัวเองว่าเพื่อนๆชอบงานประเภทไหน งานแนวไหน แล้วเรามีประสบการณ์ตรงจากประเทศไทยงานอะไรค่ะ ที่นี่เขาไม่แคร์หรอกค่ะว่าเพื่อนจบมหาลัยที่ไหนอะไรยังไง ถ้ามาจากเมืองนอกนะคะ บริษัทถ้าเรากรอกข้อมูลไปแล้ว เขาถามข้อมูลเกี่ยวกับว่าเราเคยทำงานหรือเราจบมหาวิทยาลัยที่รัฐไหนอะไรยังไง พอเราไม่มีข้อมูลตรงนี้เขาก็ไม่ให้เรากรอกเอกสารเพิ่มแล้วค่ะ ก็ประมาณว่าเราต้องเริ่มต้นใหม่หมดค่ะเพื่อนๆ ไปสมัครของแอนนะคะ แอนจะเขียนว่าแอนเป็น New Immigrant เป็นผู้ที่มาใหม่อพยพใหม่ แอนจะเล่าข้อมูลทั้งหมดว่าแอนเคยทำงานอะไรยังไง แล้วเรซูเม่ของแอนนะคะ แอนจะแบ่งเป็น 3 ประเภท งานที่แอนเลือกมาค่ะ เรซูเม่อันหนึ่งอันแรกจะครอบคลุมทั้งหมดประวัติการทำงานของแอนทั้งหมด อันที่2แนวที่แอนจะลึกลงไปเหมือนกับงานในห้องครัวงานเชฟงานกุ๊ก อันที่3งานขายแอนจะแยกออกไปเลยค่ะเป็นสมมุติว่าเพื่อนๆสนใจที่สมัครเป็นเชฟที่โรงแรมนั้นโรงแรมนี้เพื่อนๆก็ระบุชื่อโรงแรมลงไปตำแหน่งนั้นลงไปอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ได้ชัดเจนว่าเพื่อนๆต้องการจะทำงานกับเขาจริงๆ แอนไม่ได้สมัครตำแหน่งใหญ่โตอะไรนะคะ แอนสมัครตำแหน่งที่เราได้ค่าแรงขั้นต่ำจริงๆค่ะ เพราะว่าเราไม่มี ข้อมูลการทำงานที่สหรัฐอเมริกาเลยเรามาเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด เพื่อนๆไม่ต้องคาดหวังนะคะว่าเพื่อนไม่ได้ 20-30 US ตอนนี้แอนไปสมัครตำแหน่งที่ เริ่มต้นจริงๆค่ะอยู่ที่ 15.5 แอนก็ทำค่ะเพื่อนๆเพื่อที่จะได้ประวัติการทำงานให้เรานะคะ ที่เมืองไทยเพื่อนๆจะเป็นตำแหน่งใหญ่โตอะไร แต่ว่าถ้ามาเริ่มต้นที่นี่ เพื่อนๆก็เริ่มต้นตำแหน่งเล็กๆเงี้ยค่ะ แอนก็จบปริญญาตรีจากประเทศไทยค่ะ หน้าที่การงานแอนก็เป็นเซลล์ขายบ้าน ขายเซรามิก เป็นเจ้าของกิจการเอง แอนก็มาเริ่มต้นตรงนี้ค่ะ เพื่อที่เราจะมีประวัติการทำงาน เมื่อเพื่อนๆมีประวัติการทำงานแล้ว พอสักพักหนึ่งเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนตำแหน่งอะไร เพื่อนๆค่อยดูกันอีกทีนะคะ ตอนนี้ให้ทำใจนะคะว่า เริ่มต้นที่สหรัฐอเมริกาเขาให้โอกาสเรา ก็ดีถมไปแล้วค่ะ หลังจากที่เราส่งเรซูเม่ไปที่ต่างๆนะคะ บริษัทที่เราสนใจ เมื่อเขาเห็นประวัติการทำงานของเราแล้ว เขาสนใจ เขาจะส่งข้อมูลข้อความเข้ามาค่ะ หรือเขาจะโทรมาสัมภาษณ์นัดสัมภาษณ์ค่ะ อันดับแรกเขาก็จะนัดสัมภาษณ์กับเราก่อน ถ้าเขาโอเค เขาก็จะนัดสัมภาษณ์ให้เข้าไปที่ออฟฟิศให้เจอหน้าเจอตาเห็นกันจริงๆค่ะ ถ้าเขาชอบเราและก็ระบบงานที่เราชอบตรงกัน เราก็คุยกันแล้วเขาจะนัดสัมภาษณ์ครั้งที่2นัดสัมภาษณ์ครั้งที่2ก็คือให้เจอผู้จัดการอีกคนค่ะ นี่แอน2ผู้จัดการแล้วนะคะบริษัทเดียวกันนะคะบริษัทเดิมนะคะ พอเจอผู้จัดการเรียบร้อยแล้ว เมื่อผู้จัดการโอเค คนที่2โอเค ชอบเราแนะนำงานของเรา เขาก็จะส่งข้อมูลไปที่บริษัทใหญ่ เมื่อสำนักงานใหญ่โอเคสำนักงานใหญ่เนี่ยเขาจะทำการเช็คประวัตินะคะเพื่อนๆขั้นตอนนี้เขาเช็คประวัติเราว่าเรามีประวัติอะไรเสียหายไม่ดีอะไรตรงไหนยังไงไหมตรงนี้ค่ะพอเมื่อเขาเช็คประวัติเราเรียบร้อยแล้วเขาก็จะส่งข้อมูลไปให้ที่สาขาที่เราทำงานนะคะ แล้วก็ค่อยจะนัดที่จะนัดอบรมนัด train เราอีกครั้งหนึ่งตอนนี้อยู่ที่ขั้นตอนนี้ค่ะ อยู่ที่ขั้นตอนกรอกข้อมูลเอกสารยอมรับให้เขาเช็คประวัติค่ะ อันนี้ก็เป็นการเล่าและประสบการณ์ตรงจากแอนนะคะ แอนได้ไปเข้าสัมภาษณ์จริงๆที่ซีเรียสจริงๆเนี่ยค่ะเพิ่งมีบริษัทนี้ค่ะ แล้วก็มีบริษัทอื่นที่เขาโทรมาคุย โดยมากจะโทรมาคุยโทรสัมภาษณ์ แอนจะคุยโทรศัพท์ สัมภาษณ์แอนจำคิดว่าแอนไม่ work เท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเราฟังคำพูดที่เขาถามเราไม่ชัดเจน แล้วก็เขาฟังสำเนียงเราไม่ชัดเจน ก็ต้องพยายามค่ะ แต่ว่าถ้าสัมภาษณ์เป็นตัวบุคคลเห็นหน้าเห็นตากัน แอนคิดว่าแอนทำได้ดีค่ะ เพื่อนไม่ต้องอาย เพื่อนๆไม่ต้องเขินนะคะ เข้าไปสัมภาษณ์ด้วยความมั่นใจในตัวเอง แต่งตัวให้สวยงาม แต่งตัวให้สุภาพ แอนตั้งใจแต่งตัวเต็มที่ค่ะ ให้เขาเห็นว่าเราตั้งใจมาสอบสัมภาษณ์ให้เกียรติเขา ก็ยังไงขอให้เป็นแนวทางกับเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้แอนก็สนใจไปที่งานขายค่ะ ตั้งเป้าไว้ว่าขอให้แอนสำเร็จงานตรงนี้จริงๆค่ะ แอนอยากเริ่มงานตรงนี้จริงๆ ในพื้นที่ที่แอนแบบคิดว่าโอเค สถานที่ทำงานโอเค แอนปลอดภัย ส่วนเรื่องงานอื่นๆ เพื่อนก็ถ้าเพื่อนๆถามใจตัวเองนะคะว่าเพื่อนๆชอบงานแนวไหน ถ้าเพื่อนๆชอบงานแนวด้านอาหารงานเสริมอะไร เพื่อนๆก็ต้องศึกษาว่าตรงนี้หรือเพื่อนต้องไปเตรียมสอบใบอนุญาตนะคะ ใบ license ต่างๆ เกี่ยวกับการทำงานร้านอาหาร การทำงานครัวต่างๆเนี่ยค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆชอบงานกับงาน caregiver เพื่อนๆก็เตรียมตัว แต่ว่าเขาก็รับสมัครก่อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปอัปเกรดได้ เพราะแถวที่บ้านแอนเนี่ยเขาจะเรื่อง license แล้วเขายังไม่มายเขาจะมายตรงที่คุณมีรถไหม คุณมีใบขับขี่ไหมตรงนี้ก่อน แล้วส่วนตรงนั้นเขาจะ train ให้ แล้วก็ให้เราไปสอบ license ทีหลัง ส่วนงานอื่นๆ เพื่อนๆก็ค้นหาค่ะ ฉันมีส่งเข้ามาให้ทุกวันค่ะ งานครัวงานโรงแรมงานอาหารงานพี่เลี้ยงเด็กงานต่างๆ ค่ะเยอะแยะกันเพื่อนๆ แต่ว่าเขาจะสนใจเราไหมแล้วเราจะสนใจเขาไหม อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเขียนเรซูเม่ให้น่าสนใจนะคะสำหรับคลิปนี้แอนหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็เรียนรู้ศึกษาไปพร้อมๆกันค่ะข้อมูลจากประสบการณ์จริงของแอนจริง ๆ ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ น้องๆ ที่กำลังตามๆกันมานะคะ ให้เตรียมตัวให้พร้อม เตรียมพร้อมทุกอย่างค่ะ ตอนนี้งานที่แอนเห็นเขาเยอะแยะนะคะ แอนเห็นเขาเกี่ยวกับร้านทำเล็บ แล้วก็ตัดขนน้องหมา เห็นเขาต้องการเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆรอ green card อยู่นะคะ ลองหาความรู้ตรงนี้เพิ่มเติมดูค่ะว่า ถ้ามาเมืองนอกแล้วจะทำงานอะไรได้บ้าง แล้วก็มาขอสอบ license ขอใบอนุญาตต่างๆสำหรับคลิปนี้แอนหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ เรียนรู้จากประสบการณ์ของพี่แอนเอง ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองเพื่อนทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ